รัฐบาลกัมพูชาโปรยยาหอมบอกจะขึ้นค่าแรงให้กับแรงงาน ส่วนแรงงานกัมพูชายังคงหลั่งไหลกลับเข้ามาในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวที่ไม่อยากเกณฑ์ทหารครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากกระทรวงแรงงานของกัมพูชานะฮะได้มีการประชุมเบื้องต้นครับเพื่อที่จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้กับอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นตัดเย็บเสื้อผ้ารองเท้าการท่องเที่ยวหรือแม้แต่เครื่องหนังต่างๆนะฮะซึ่งคาดการณ์ว่าจะสามารถปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นได้ในปี สองพันยี่สิบหก โดยการประชุมครับซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของกัมพูชาพร้อมด้วยนายจ้างและสหภาพแรงงานซึ่งมีการเจรจาไกล่เกลี่ยกันนะฮะว่าจะมีการปรับขึ้นค่าแรงได้เมื่อไรอย่างไรซึ่งการประชุมในครั้งนี้เป็นเพียงการประชุมขั้นต้นเท่านั้นและจะมีการประชุมกันอีกครั้งในวันที่ สาม กันยายนรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงของกัมพูชานี่ถึงกับยิ้มหน้าบานนะฮะแหมว่าจะปรับค่าแรงขั้นต่ำให้กับคนงานภายในประเทศของตัวเองแน่นอนครับว่าการขึ้นค่าแรงย่อมเป็นเรื่องที่ดีกับแรงงานครับแต่กัมพูชานั้นไม่ได้ปรับขึ้นค่าแรงมานานกว่าเจ็ดปีแล้วครับคุณผู้ชมโดยค่าแรงขั้นต่ำในกัมพูชาปัจจุบันครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อคนแต่ก๋วยเตี๋ยวในกัมพูชาราคาอยู่ที่ชามละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนั่นก็เป็นเหตุให้ชาวกัมพูชานั้นต้องอยู่กันอย่างแร้นแค้นนะครับเพราะค่าครองชีพสูงกว่ารายได้ที่จะสามารถหาได้แต่ถึงกระนั้นครับคุณผู้ชมครับณปัจจุบันนี้ฮะชาวกัมพูชายังคงเดินทางหลั่งไหลกลับเข้าสู่ประเทศกัมพูชาโดยมีแรงงานเดินทางกลับเข้าสู่กัมพูชาโดยเฉลี่ยวันละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน คนโดยการคาดการณ์นะครับว่ามีแรงงานกลับเข้าสู่ประเทศกัมพูชาแล้วกว่า สามแสน รายแต่มีงานในประเทศเพียงแค่ เจ็ดหมื่น อัตราเท่านั้นนั่นก็หมายความว่าแรงงานเหล่านี้ที่กลับเข้าไปสู่ประเทศของตัวเองนั้นจะไม่มีงานทำครบทุกคนและนั่นก็ส่งผลให้แรงงานกัมพูชาส่วนหนึ่งครับลักลอบกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเราอีกครั้งบางคนโดนจับส่งกลับไปแล้วก็ยังกลับเข้ามาอีกครับคุณผู้ชมครับโดยมาโดดๆลำพังเพียงคนเดียวเพราะเขาไม่มีเงินจ้างนายหน้าให้นำพามาอีกแล้วเพราะเจ้าตัวพอรู้เส้นทางก็เลยคิดจะกลับมาเองแต่ผลปรากฏว่าก็โดนเจ้าหน้าที่ทหารของเราจับกุมได้อีกอยู่ดีโดยปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่มีการสู้รบกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคในกัมพูชาถีบราคาสูงขึ้นน้ำมันก็ราคาสูงขึ้นก่อนหน้านี้นะครับที่สายลับบอยของไทยของเรานะฮะได้ออกไปสำรวจปั๊มน้ำมันแล้วก็บอกว่าเห็นไหมว่าน้ำมันในบ้านเขาเนี่ยไม่ขึ้นราคาเลยอะไรอย่างนี้นะฮะนั่นเป็นน้ำมันคงคลังในประเทศนะครับแต่พอน้ำมันคงคลังในประเทศเริ่มล่อยหลอราคาน้ำมันก็ถีบตัวสูงขึ้นปัจจุบันนี้ครับชาวกัมพูชาฝากชีวิตฝากความหวังไว้กับมาม่าและปลากระป๋องเป็นหลักแต่พอสินค้าเหล่านี้ต้องนำเข้าโดยผ่านทางด่านศุลกากรทางประเทศ Laos ทำให้ต้องเสียค่าขนส่งมากยิ่งขึ้นและนั่นก็ยิ่งทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคในกัมพูชามีราคาสูงขึ้นแต่ชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งก็เลือกที่จะแบนสินค้าไทยของเรานะครับไม่ว่าสินค้าใดถ้าเขารู้ว่าผลิตจากประเทศไทยพวกเขาก็จะแบนทันทีแต่ถ้าสินค้าไหนที่พวกเขาไม่รู้ว่าผลิตไปจากประเทศไทยของเราแล้วส่งไปบรรจุที่กัมพูชาพวกเขาก็ยังคงซื้ออยู่นะครับอย่างที่เราเห็นในคลิปแหละครับว่ามีสาวกัมพูชาคนหนึ่งเลือกที่จะแบนสินค้าอย่างคนอแต่หันไปซื้อสินค้าอย่างรสดีแทนก็นั่นแหละครับสุดท้ายก็กลายเป็นชาวกัมพูชาไม่รู้ตัวนะฮะว่าก็ยังสนับสนุนสินค้าไทยของเราอยู่นั่นเพราะสินค้าไทยแทรกซึมเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเขาอย่างมากและพวกเขาเองก็ไม่รู้ตัวเลยว่าทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ได้เพราะสินค้าของประเทศไทยของเราไม่ใช่เพียงแค่สินค้าอย่างผลิตภัณฑ์ที่ใช้เป็นอาหารแห้งหรืออาหารกึ่งสำเร็จรูปเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์อย่างชาไทยของเราซึ่งนำเข้าไปขายในกัมพูชาปัจจุบันนี้ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชาแดงชาวกัมพูชาก็ยังคงบริโภคกันอยู่แล้วก็เชื่อว่าชาเหล่านี้ผลิตได้ในกัมพูชาและอีกไม่นานชาไทยก็จะกลายเป็นชากัมพูชานะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันก็เกิดขึ้นจากการอุปโลกของชาวกัมพูชาเองนั่นแหละครับใจอยากแบนไทยแต่ร่างกายต้องการสารอาหารนะฮะสุดท้ายก็ต้องมาพึ่งพาสินค้าจากประเทศไทยของเราอีกอยู่ดีทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่าครับว่าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ข่าวนี้กันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าตอนแรกก็ชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยนั้นไม่ได้จำเป็นต่อความต้องการของพวกเราแต่ตอนนี้มันเริ่มชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วว่าเรายังคงต้องการผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยอยู่เพราะพวกเรานั้นผลิตได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าแล้วคุณพอจะรู้ไหมว่าคอเกตน่ะเป็นสินค้าจากประเทศอะไร เขาก็ยังไม่รู้อีกอยู่ดีนะฮะว่าคอเกตนั้นเป็นแบรนด์ต่างประเทศก็จริงแต่ผลิตในประเทศไทยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งนะที่สนับสนุนให้แบรนด์สินค้าไทยเชื่อฉันเถอะไม่จำเป็นต้องมีหรอกพวกเราก็มีชีวิตอยู่ได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าคุณภาพนั้นมันสำคัญมากๆเลยนะสินค้าไทยน่ะยังคงมีคุณภาพดีอยู่หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกนะสินค้าอื่นๆบนโลกนี้แล้วก็ผลิตได้ดีเหมือนไทยนั่นแหละคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันสนับสนุนสินค้าของเขมรร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเราจะต้องพัฒนาสินค้าในประเทศของเราให้ดียิ่งขึ้นคุณจะสามารถสัมผัสได้เลยละต่อไปเราจะกลายเป็นประเทศผู้ส่งออกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันฝากถึงพลเมืองของพวกเราทุกคนด้วยนะเราจะต้องอุดหนุนสินค้าของเราเองเพื่อฟื้นฟูประเทศของเราเศรษฐกิจของเราจะต้องดีขึ้นแน่ๆแต่อันดับแรกพวกเราต้องเลิกทะเลาะกันเองก่อนหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเราจะกลายเป็นสิงโตแน่นอนในอนาคตมันอาจจะยากหน่อยมันอาจจะลำบากหน่อยแต่เชื่อเถอะใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศของเราและสุดท้ายประเทศของเราก็จะเป็นดั่งทองคำเยาวชนของเราตอนนี้ดิ้นรนเพื่อต่อสู้มากๆและพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ในที่สุดพวกเราก็จะเป็นแชมป์และไม่เป็นสองรองใครผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศของเราจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าในอนาคตแต่อันดับแรกพวกเราต้องร่วมใจกันก่อนและเลิกบริโภคสินค้าของประเทศไทยสักทีพวกเราทุกคนมีจิตวิญญาณที่รักเขมรเพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องอุดหนุนสินค้าของเขมรคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเราอยากอุดหนุนสินค้าของเขมรแต่ต้องยอมรับว่าสินค้าที่ขายให้กันเองมันไม่พอ คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันสนับสนุนนะเราจะต้องใช้สินค้าของเขมรของเราเท่านั้นเพื่อให้เงินหมุนเวียนในประเทศและประเทศเราจะเจริญอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะครับเขาบอกว่ากัมพูชาของเราจะแข็งแกร่งขึ้นได้ถ้าพวกเรารวมใจกันสนับสนุนสินค้าที่ผลิตในชาติของเรารับรองเราจะเจริญคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสินค้าปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไม่มาจากจีนก็มาจากไทยพวกเราแม้จะเถียงกันเท่าไรก็ต้องยอมรับว่าแม่ค้าในประเทศของเรายังคงเอาของไทยเข้ามาขายอยู่เพราะมันทั้งขายดีแล้วก็มีราคาที่แพงมากๆหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามันเป็นก้าวแรกนะก้าวแรกที่เราจะเริ่มแบนสินค้าไทยและใช้สินค้าของเราเองอีกไม่นานประเทศของเราจะสมบูรณ์แน่นอนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเลือกใช้เฉพาะสินค้าที่ผลิตในเขมรเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเราต้องพยายามอย่างมากเลยนะเพื่อชาติของเราอดทนเข้าไว้เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสินค้าของเขมรสิใช้แล้วมันถึงจะดีต่อสุขภาพถ้าเราไม่บริโภคสินค้าของเขมรและไปใช้สินค้าของไทยและถ้าพวกไทยมันใส่ยาเข้ามาล่ะพวกมันไม่เคยหวังดีกับเราอยู่แล้วเรื่องเนี้ยเราต้องรับรู้แล้วก็รับทราบให้ดีว่าผลิตภัณฑ์ของไทยน่ะมันเต็มไปด้วยสารเคมี คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าในอนาคตอีกไม่ไกลฉันเชื่อว่าเขมรของเราทำได้เราไม่จำเป็นต้องใช้สินค้าของไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอันเนี้ยฉันไม่อยากให้ชาวเขมรของเราทะเลาะกันหรอกนะเพราะว่าพวกไทยก็คือโจรและถ้าหากเราเกลียดพวกโจรเสียมเราก็ไม่มีข้อโต้แย้งอะไรที่จะไม่ใช้สินค้าของไทยอีกเราจะใช้สินค้าของเขมรเท่านั้นสินค้าที่ขายให้ประชาชนก็ควรจะเป็นสินค้าของเขมรเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตอนนี้สินค้าที่ขายในประเทศของเราส่วนใหญ่ก็ผลิตมาจากจีนทั้งนั้นแหละเราน่ะผลิตเองยังไม่ได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ายอดเยี่ยมไปเลยพวกเราอย่าปล่อยให้พวกเขาดูถูกเราเราจะต้องถอนตัวออกจากประเทศไทยเพื่อมาพัฒนาประเทศของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกคนไทยบอกว่าอย่ารังเกียจ <laughs> ไม่มีใครเชื่อพวกมันหรอกพวกคนไทยน่ะเกลียดเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศอนาธิปไตยพวกเราเนี่ยจะสู้ตายกับพวกคนไทยรู้ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเหนื่อยใจจริงๆฉันเคยทำงานในประเทศไทยและได้รับค่าแรงสูงมากแต่พอกลับมาอยู่ในประเทศของเราพวกเราก็เป็นแค่คนจนๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเมื่อกัมพูชาของเราไม่เลือกผลิตสินค้าให้กับประเทศไทยคนไทยก็หันไปหาแรงงานพม่าและก็ Laos บางส่วนก็ใช้แรงงานจากมาเลซึ่งพวกเขาบอกว่าก็ทำงานได้ดีเลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับชาวกัมพูชาของเราอย่างนั้นเหรอพอเราถอนตัวออกมาจากไทยพวกคนไทยก็ลำบากเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่มีประเทศไหนที่จะคลั่งไคล้ในประเทศของตัวเองเท่ากับพวกเสียมอีกแล้วเขมรของเราถูกมองว่ากลายเป็นตัวปัญหาแรงงานเขมรของเราไปทำให้ประเทศไทยเจริญชัดๆแต่คนไทยก็กลับทำร้ายคนเขมรของเราพวกคุณเห็นข่าวไหมพวกคนเสียมน่ะมันเผาคนมาเลและถ้ามันยังเผาคนมาเลได้ทำไมมันจะเผาคนเขมรของเราไม่ได้ตอนเนี้ยหลายๆคนกลับมาประเทศของเราเพราะเขากลัวพวกคนเสียมแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเงินเดือนในประเทศหลักพันแต่พอไปอยู่ในประเทศอื่นก็ได้เป็นหลักหมื่นรู้ไหมฉันกลับมาอยู่ในประเทศหาเงินได้แค่วันละสองร้อยห้าสิบเท่านั้นเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฟิลิปปินส์ศรีลังกาแรงงานพวกนี้แหละที่จะมีคนไทยนำมาใช้งานแทนเราในอนาคตและเชื่อเถอะนายจ้างคนไทยจะไม่สนใจกัมพูชาของเราแล้วฉันคิดว่ามันน่าจะเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมประเทศไทยพวกเขาถึงไม่แบนคนเขมรของเราใน เฟซบุ๊ก ของคนไทยเขาก็ไม่ด่าคนเขมรของเราแต่คนเขมรของเราก็ยังกลับประเทศกันเยอะอยู่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฮ่าฮ่าประเทศไทยน่ะเหรอมันคือประเทศที่เต็มไปด้วยยาเสพติดแล้วก็คนบ้าหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ารู้ไหมสยามน่ะเขาพยายามใช้แรงงานของคนฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซียให้มากขึ้นประเทศไทยมีโรงงานเยอะนะแรงงานพม่าก็เต็มไปหมดอันนี้แอดยังไม่เห็นข่าวนะคุณผู้ชมครับว่ามีการนำเข้าแรงงานจากมาเลเซียจริงเหรอแล้วคนมาเลจะเข้ามาทำงานในไทยของเราจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่อันนี้คอมเมนต์ของกัมพูชานะครับความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าที่ดินเขมรยังว่างอยู่มากมายพวกเรากลับมาสร้างชาติของเรากันดีกว่าปล่อยให้เมียนมาพัฒนาประเทศไทยต่อไปเถอะพวกเขาน่ะหมิ่นประมาทประเทศของเราพวกคนไทยน่ะชอบหมิ่นประมาทพวกเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโกโก้กัมพูชาของเราจะลอบทำร้ายคนไทยด้วยการถอนแรงงานกลับและไทยก็จะหันไปหาแรงงานบังกลาเทศแทนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยไม่เห็นค่าของแรงงานกัมพูชาของเราหรอกว่าพวกเราน่ะไปพัฒนาประเทศให้กับพวกมันแต่มันถือว่าพวกเราน่ะเป็นเหมือนอย่างขอทานขอทานที่ไปหาของเงินในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเนปาลบังกลาเทศศรีลังกาฟิลิปปินส์อินโดนี่คือแรงงานที่เสียมจะนำเข้ามาแทนพวกเราใครที่พูดจาหมิ่นพวกเสียมก็ให้ระวังเอาไว้หน่อยเขมรของเราเนี่ยหลายคนเริ่มทยอยกลับเข้าประเทศไทยแล้วหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าจะหมื่นครั้งพันครั้งฉันไม่สนใจหรอกเพราะพวกเสียมน่ะมันดูถูกเรา หลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าแม้ว่าเสียมจะเป็นประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวยมากนักแต่พวกเขาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าพวกเราทุกอย่างที่อยู่ในประเทศของเขาพวกเขาทำตามกฎหมายทั้งหมดมีแต่พวกเรานี่แหละที่ไม่ทำตามกฎหมายกันคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเลิกไปทำงานเพื่อพัฒนาประเทศพวกมันได้แล้วเมื่อไรพวกเราจะเข้าใจสักที คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าฉันยืนหยัดสู้เพื่อฮุนเซนมาตลอดแต่เขมรของเรากำลังล่มสลายรู้ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าภาษีจากทรัมป์คือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กระทรวงแรงงานกลับไม่เคยคิดจะช่วยเหลือประชาชนอะไรเลยมีแต่หาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนก็คนเหมือนกันแต่ทำไมค่าแรงระหว่างเราและประเทศไทยมาถึงได้แตกต่างกันขนาดนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเงินเดือนของฉันปัจจุบันนี้มันไม่อยู่ในสัดส่วนที่สามารถซื้อสินค้าเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเงินเดือนของฉันสองร้อยดอลลาร์และฉันก็ต้องจ่ายค่าไฟสิบดอลลาร์ค่าเช่าบ้านอีกสิบดอลลาร์ส่วนสินค้าก็ขึ้นราคาในทุกๆวัน ฉันถามแม่ค้าว่าเป็นไปได้ไหมที่สินค้าจะราคาลดลงเขาตอบว่าไม่มีทางถูกลงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศของเราคงต้องรออีก สี่สิบห้าสิบ ปีละมั้งปัจจุบันนี้เนี่ยเงินเดือนยังน้อยกว่าเพื่อนบ้านอยู่เลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากระทรวงแรงงานทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่เดินทางกลับมาจากประเทศไทยพวกเขาพยายามหางานให้กับพี่น้องของเราเป็นจำนวนมากถ้าใครหางานทำไม่ได้โทรไปที่เบอร์หนึ่งสองเก้าเจ็ดนะกระทรวงแรงงานน่ะเขาบอกว่ามีงานเป็นหมื่นอัตราเลยล่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันอยากได้ค่าแรงสักเดือนละสามร้อยดอลลาร์ชีวิตฉันน่าจะดีขึ้น คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขาไม่สนใจเรื่องความเป็นอยู่ของพวกเราหรอกที่พวกเขาไปคุยกันก็แค่สู้เอียกันเพื่อกดขี่แรงงานกัมพูชาเท่านั้นความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่า <laughs> ไม่มีใครกล้าไปทำงานที่ประเทศไทยอีกแล้วเพราะสถานการณ์ในประเทศไทยน่ะมันไม่นิ่งพอ หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าตอนนี้เพื่อนของฉันน่ะแอบเข้าไปทำงานในประเทศไทยอีกแล้วรู้หรือเปล่าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่มีใครอยากทำงานกับพวกโจรหรอกเว้ยพวกโจรที่คอยปล้นคนอื่นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ารับสมัครเข้าไปทำงานไม่รับสมัครเข้าไปเป็นทาสต่างหากพวกมันบอกว่าพวกเราเป็นทาสคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องสงครามเขาไม่สนใจเรื่องแรงงานหรอกนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหลายคนพยายามเดินทางเข้าไปเพื่อพัฒนาดินแดนของโจรโจรที่คอยปล้นพวกเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหาคนอื่นมาทำงานแทนเขมรอย่างนั้นเหรอรู้ไหมพวกคุณน่ะบุกมาประเทศของเราและฉันหวังว่าพวกคุณจะหยุดมันได้แล้วความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าเขาบอกว่าเงินเดือนดีด้วยนะทำงานในไทยน่ะโธ่เอ้ยไม่มีใครสนใจไปทำงานในไทยหรอกเข้าไปเกาหลีกันหมดแล้วไอ้พวกเสียมแลนด์เอ้ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชีวิตเราอาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากนักแต่การทำงานในประเทศของเราเพื่อพัฒนาประเทศของเรานั้นมันดีที่สุดคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าคนเขมรไม่น้อยหรอกที่อยากทำงานในประเทศของตัวเองแต่งานในประเทศของเราน่ะมันน้อยเกินไปจนงานไม่พอทำหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าถึงงานไม่พอฉันก็ไม่ไปประเทศไทยหรอกเว้ยประเทศไทยน่ะมันดูถูกเราเกินไป หลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันไม่ได้บอกว่าไปทำงานในไทยดีหรือไม่ดีฉันบอกว่างานในประเทศของเรามันมีน้อยหลังจากนั้นคนที่มาตอบกลับก็ตอบกลับอีกทีนะครับโดยบอกว่าถ้านายคิดว่างานในประเทศของเรามีน้อยนายก็ไม่ต้องท มนี่แหละครับคุณผู้ชมครับประเทศที่ชอบเถียงข้างๆคูๆขนาดเถียงกับคนในประเทศของตัวเองก็ยังเถียงแบบเถียงข้างๆคูๆเลยนะฮะครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำโดยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ